อ่ะ ตรงนี้คือได้แล้วใช่ไหม มอ รอ วอ ส่งต่อไปสระแอมอแอ สอแอ งอแอ ดอแอ ฝั่งนี้บ้างกลับมาฝั่งนี้บ้างสระเอีย สระเอีย มอมอเอีย มอเอีย หอเอียลอเอีย ตอเอีย สอเอีย เขียนอ อ่าเขียนถ้าถ้าใส่นอหนูก็กลายเป็นเขียนแต่วันนี้เราเรียน อ่าเอาพยัญชนะมาใส่ละผสมกันก่อนนะครับต่อไปเป็นสระเอา สระเอา อ่าสระเอาเลย อ่าใครคุยอยู่ไม่คุย ห้ามมาเล่นชอบสีกูนะ สระเอาก็อ้าว มันมองไม่เห็นดีกว่า กอเอา อ่าห้ามมาลบด้วยกอเอาเก้ากอเอา
เขา
อ่าขอเอาเขารอเอา
เรา
อ่ารอเรือรอเอาเรา นะ มอเอา
เมา
อ่ามอเอาเมาอาการของคนมึนเมา สอเอา
เขา
อ่าสอเอาเสา เนี่ย เกา
เข้า
อ่ะพร้อมกัน
เมา
ขอ ขอเอา
เขา
ขอเอา
เขา
รอ
รอเอาเรา
อ่ารอ
รอเอาเรา
มอ
มาเอาเมา
ขอเอา
เสา เสา
อ่า
เสา
ต่อไปอีกต่อเอาสีอื่นดีสีไหนดี สีส้ม ต่อ
ไม่มีสี
ต่อเอา
เป้า
ไอ มอเอา
เมา
ไม่ทอทอทงจะไปเมาได้ไง ต่อเอาเขา
คนที่เหล่าผู้ยา
อ่าปอเอาเปา
ไปอะไรคนที่เหล่าเมา มีหลาน
อ่าบอใบไม้บอเอา อ่าบอเอา
เบา
บอเอาเบาตัวอะไรอีกวะ
เอา
บอเอาเอา อ่าเอาคำว่าเอา เนี่ยนะครับ อ่าสระเอานะครับ เราเรียนใน ในตัวนี้กับที่ครูมาสอนตัวนี้จะตื่นเต้นกว่าเพราะว่านักเรียนกลัว อะไรนี่ กลัวอะไร กลัวไม้บรรทัดอ่ากอเอา กอเอา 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 ขอ หนึ่งอ่าขอเอา รอเอา อ่ากอเอา บอใบไม้บอเอา เบาอเอา สอเอา อ่ามีความหมายหมด นี่เกาเกาก็คือลักษณะสำคัญกับเกาตัวนี้ล่ะเขา เขานู่นเขาอยู่นู่นใช่ไหม
เอาไป
เราเราคือตัวเราตัวนี้เมา เมารู้จักไหม อาการของคนกินเหล้าแล้วเมาเออ อะไรแบบนี้เดินโซเซ เสาเสา นี่เสาเห็นไหมเสานี่ เสานี่เสานี่ก็เสานี่เสา เตารู้จักเตาไหม
เตา
เตาอยู่นู่นเตาอยู่ครัว
เผา
อ่าเตาเผาพอเอา พอเอาเทาสีเทา พอเอา พอเป่าไม่เอกเป่าอ่ายังใส่ไม่ยังไม่ใส่ไม่เอกพอเอา พอเอา พอเอา อ่าแค่นี้นะครับฝั่งนี้ลบได้ไหมฝั่งนี้
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้ ไปอีกสระหนึ่งไหม อย่าเล่นช็อกเด้ออย่าเล่นช็อก อ่าสระ อะไรไม่ดี สระเอียไปแล้วสระเอื้อ สระเอื้อ สระเอื้อ อ่ามอมามอเอื้อ
เมื่อ
อ่ามอเอื้อ
เมื่อ
มอเอื้อเมื่อ สอเอื้อ
เสือ
อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่ามัน มันเป็นสีสีม่วงสอเอื้อ
เสือ
พูดมองไม่เห็นนะเนี่ย นะครับ
มองเห็น
รอเอือ
เรือ
รอเอือ
เรือ
เรือ
เราไม่เห็นเราเห็นแต่ เห็น เมื่อก่อนเราเห็น
อ่าขอเอือ
เสือ
ตัวนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับ
แต่หนูเห็นนะ
เห็นปะ
เห็นไหม หนูก็เห็นเยอะเลยก็เห็นใหญ่เห็นอยู่นี่เห็น
อ่ะสีม่วง มองเห็นปะ
เห็น
มองดีๆแบบนี้ใครมองเห็นแสดงว่าตาดี ไม่ต้องไปวัดสายตาที่กับคุณหมอ สายตาไม่ดีต้องไปตัดแว่นเสียตังค์อีก
เห็น
หมอเอือ งอเอือ สอเอือ รอเอือ หอเอือ งอเอือ งอเอือเงือเงือกอเงือกนางเงือกรู้จักไหม อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำนางเงือกมีหางมีมีขาไหมนางเงือก มีอะไรเคยเห็นไหมนางเงือก
เป็นตัวการ์ตูนเป็นคน
เอาเหรอ นางเงือกเป็นยังไงวะ ฮะ
ครูครับเขาใส่ชุดมันก็เหมือนนางเงือกเลยครับ
อ่าปอ
เขาเอาก็ยัดใส่ขาแล้วผม
ปอเอือ
เรือ
ปอเอือ
เรือ
นอเอือ
เรือ
นอเอือเงือ ตอเอือเอือกอไก่
ไม่มีสามีนะ
มีอะไรอีก
ตรงนี้เป็นประเทศ มาแล้ว
จอเอือ
เรือ แล้วก่อน
จอเอือเสือ อ่ะดูปอเอือ
เรือ
ปอเอือ
เรือ
นอเอือ
เรือ
ตอ นะ
จอเรือเรือ
จอ
จอเรือเรือ
อ่ะเยี่ยมตบมือให้ตัวเอง เขียน